ล่าสุดยืนยันเดินหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ตแต่มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะทุกคนรายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้นำมาฝากทุกคนแล้วค่ะก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะในช่วงนี้เดือนนี้นะคะหนีไม่พ้นเรื่องข่าวเงินดิจิทัลแน่นอนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่มีข่าวออกมานะว่าจะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทค่ะแต่ก็ยังไม่สรุปนะว่าเป็นเงินสดชัวร์ไหมหรือว่าจะได้เป็นวงเงินซื้อสินค้ารวมไปถึงข้อมูลข่าวสารที่ได้มีออกมาด้วยนะคะว่าอาจจะแบ่งเป็นสองเฟสนะคะเฟสแรกได้เงินสดเฟสสองอาจจะมีการแบ่งจ่ายตามงบประมาณก็เป็นไปได้นะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจโครงการเงินดิจิทัลอยู่นะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เป็นกลุ่มเปราะบางมีสมาร์ทโฟนก็สามารถลงทะเบียนรอกันไว้ก่อนได้นะคะในแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งเขาให้ลงทะเบียนได้ภายในเดือนนี้นะคะคือวันที่สิบห้ากันยายนค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนให้กับกลุ่มนี้นะคะส่วนคนไม่มีสมาร์ทโฟนใจเย็นรอกันนิดหนึ่งนะคะมีอัปเดตให้แน่นอนว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรนะคะซึ่งในเดือนนี้ก็จะมีการแถลงนโยบายของทางรัฐบาลใหม่แถลงแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะติดตามกันไว้ได้เลยล่าสุดนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นของเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะว่านายกยืนยันแล้วก็แสดงเจตจำนงเดินหน้าโครงการนี้แต่อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะทั้งนี้รายละเอียดทั้งหมดยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเพราะต้องรอแถลงการนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาก่อนนะคะซึ่งคาดว่าจะแถลงอยู่ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้สำหรับงบประมาณที่ใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะคะทั้งในพรบงบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่างพรบงบปี หกแปด จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นลักษณะการเติมเงินให้กับประชาชนอย่างแน่นอนนะคะตรงนี้เขาก็ confirm มาว่าเติมเงินให้กับประชาชนแน่นอนแต่จะเติมเงินรูปแบบไหนเป็นวงเงินหรือเป็นเงินสดนะคะติดตามกันได้นะคะซึ่งรูปแบบของการแจกเงินนั้นจะต้องรอความชัดเจนหลังจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลค่ะแต่มีข้อเสนอแนะให้ปรับเปลี่ยนเพื่อให้กลไกเดินหน้าได้ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยนะคะแย่มากในเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ก็เป็นความหวังของใครหลายๆคนนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดอัปเดตก็กดติดตามกันไว้ได้นะคะเกดมาอัปเดตข่าวสารให้เป็นประจำทุกวันสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ